แล้ววันนี้เราได้พูดคุยกับคนที่เกือบตาย
ค่ะ
ต้องพูดแบบนี้เลยเป็นพนักงานที่อยู่บนรถปั๊มสำหรับเทปูนลงมาที่อยู่บนคือถ้านึกออกมันจะมีคานเหล็ก2อันใช่ไหม
อา ค่ะอา
แล้วก็เทปูนลงมาหย่อนลงตรงบริเวณแม่แบบ
อ๋อที่เป็นขาสองขาแบบนี้อืม
วันนี้เราได้พูดคุยกับคุณแสงอรุณแล้วก็คุณสายชนเป็น2คนที่อยู่ด้านบนแล้วอยู่ในรถปั๊มคอนกรีตเป็น2คนที่รอดชีวิตแกบอกเลยบอกว่าจริงๆระหว่างทำงานมันเป็นปกติหมดเลยนะเริ่มผิดสังเกตตอนประมาณ 01:50 บวกลบนิดหน่อยอยู่ๆคานสะพานมันพังถล่มลงมาโดยไม่มีสัญญาณบอกเหตุไม่มีเสียงลั่นของแม่แบบไม่มีอะไรเลยมันโครมลงมาเลย
อืม
แล้วตอนแรกเนี่ยทางคุณแสงอรุณ อยู่ตรงบริเวณ ข้างๆรถปั๊มเทปูน
ค่ะ
เพราะดูตอนเขาเทปูนเนี่ยใกล้จะเต็มแล้วแล้วมันก็ถล่มลงมาแล้วทุกอย่างชุลมุน
อา ค่ะ
ส่วนคุณสายชนอยู่ในรถพอดีตอนนั้นพอมันถล่มลงมาปั๊บก็ต้องหมอบทำตัวให้เล็กที่สุดเพื่อให้มันมีพื้นที่ให้หายใจแล้วก็รอความช่วยเหลืออย่างเดียวเลย
แล้วตอนทำงานก็ปกติดีอะพี่
ที่พี่กำลังทำกันนะทำอะไรกันอยู่ตอนนั้น
เทคานครับเทปูนก็เทไล่กันไปเรื่อยๆพี่
เอะ อ่า
ไล่กันไปจนกว่าจะเต็มแล้วพี่มันจะเต็มแล้วประมาณ 01:50มันก็พังเนี่ยพี่
อ่า ตอนนั้นคือเป็นยังไงชุลมุนเลยเหรอ
ชุลมุนเลยพี่
วิ่งกันยังไง
ก็ วิ่งทันส่วนมากคนที่อยู่ไกลๆก็ออกทันอ่ะ
อ่า
คนที่อยู่ใกล้ๆไม่มีเวลาวิ่งอะพี่
งานแบบเหนื่อยกันเกิน
ไม่เกี่ยวพี่
หนักหน่วง ทำปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ระบบ safety ดีไหมครับ
ก็ทำปกติ ก็ระบบ safety ก็ตามหน้างานเลยพี่ถามว่า safety ดีไหมของเขาก็มี ถ้าเป็นเทปูนก็เป็นรองเท้าบูท
อ่า
เสื้อสะท้อนแสงใส่หมวกก็ปกติเหมือนทุกที่ถามว่ารู้สึกปลอดภัยไหมมันก็รู้สึกปลอดภัยพี่เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆเพราะว่าผมก็ทำงานอยู่นี่ประมาณ10
ที่ทำงานมา
ปีแล้วก็เพิ่งเคยเจอกับตัว
มันมีหลายปัจจัยพี่มันตอนนี้ว่าของมันจะ ปริมาณของปูนซีเมนต์มันจะเต็มอยู่แล้วครับ อันนี้มันก็เลยก็ว่ารอเก็บปิดหน้าแต่ว่ามันมีเกิดแบบเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอะพี่ มันก็เลยแบบทรุดตัวเรื่องไงใช่ครับ
ถล่มลงมามันมีสัญญาณอะไรบอกก่อน
ไม่มีครับเพราะว่าเรามองไงขึ้นไปเห็นแล้วเสียงดังแก๊กก็มันก็มาถึงแล้ว
อืม
เหล็กก็แบบมาถึงตัวเราแล้วเราก็นอนหมอบอยู่กับตัวรถปรับสภาพให้ตัวเล็กที่สุดอะ
เออ
ให้อยู่กับรถก็ปกติก็เสร็จแล้วก็ออกมา
อ๋อ
ทางบริษัทแจ้งยังไงบ้างพี่เบื้องต้นตอนนี้
ก็ทางผู้จัดการก็เขาคุยกันเองครับผมเพราะว่าเราก็ทำหน้าที่ของส่วนของเราก็เคลียร์ตัวนี้ให้จบแล้วก็เอารถออกแล้วเราก็จะกลับบ้าน
ขณะเดียวกันสองผัวเมียซึ่งรอดมาได้หวุดหวิดแล้วก็ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
วันนี้สองผัวเมียแกพูดเลยนะเก๋คุณผู้ชม
อืม
กำลังทำงานอยู่ข้างๆไอ้รถปั๊มเทคอนกรีตเนี่ย ยืนอยู่ข้างรถเลย
ค่ะ
กำลังเก็บของแล้วก็ดูแล้วว่าพอเทปูนเสร็จเดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะ กำลังเทปูนเหลือแค่2คันเท่านั้นเองก็คือรถของเมื่อสักครู่คุณแสงชนสายชนกับคุณแสงอรุณ
อืม
ก็ยืนดูอยู่แล้วก็มีวิศวกรคุมงานตลอดเวลา หลังจากนั้น มันเหล็กเนี่ยเขาเรียกว่าเหล็กอยู่ๆมันถล่มลงมาอย่างแรงแล้วไม่มีสัญญาณอะไรเลยเสี้ยววินาทีนั้นสามีกระชากเสื้อของเมีย คือมันถล่มลงตรงหน้าแล้วสามีกระชากเสื้อเนี่ยออกมาตรงบริเวณที่มันไม่ถล่มคือนิดเดียวไม่อย่างนั้นก็ตามคานปูนตามคอนกรีตร่วงลงมาข้างล่างเหมือนกัน
เก็บของ
มีการเทปูนอยู่ไหมตอนนั้น
เทครับเท
ที่ค่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้เหลือแค่2
เยอะ
คัน
ตอนนั้นลักษณะมองไปแล้วมันดูหนักมันดู <coughs> เทเยอะไหมคะ
ไม่ครับ แงะไปก็บึ้มเลย
ไม่มี
อืม
ไม่ได้มีเอาแป๊บเอาแป๊บ
ก่อนหน้านั้นแล้วได้ยินเสียงอะไรก่อนหน้านั้นไหมก่อน
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีครับ
มีสัญญาณอะไรที่รู้สึกว่ามันน่าจะหนักเกินไปหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ปกติคุณพี่ทำงานตรงนี้มานานยังฮะ
3 ปีครับ
เคยเกิดเรื่องขนาดแบบนี้ไหม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยมีอ่ะ
เ
มีนี่ครั้งแรก
ค่ะ
พิ่งมีครั้งแรกเลยครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครับ
ไม่มีเคยอุบัติเหตุอย่างอื่นมีไหมคะแบบเล็กๆ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
น้อยๆก็ไม่มีเลย
ไม่มีครับ
ก็มันก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกันเนี่ยวินาทีเดียวแบบมันปุ้งแล้วก็นี่ก็ไปกระชากเสื้อออกมาเลย
โอ้โห
หลายคนบอกโอ้โหมันแบบเทปูนเยอะจนประมาทส่วนตัวเราเท่าที่เราทำงานอยู่ตรงนั้นแล้วเรามองว่ายังไงอะคะหรือเป็นปกติ
ปกติครับเคยเทมา
ปกติเพราะว่าเราทำ
เคยมาแล้ว
กลางคืนอยู่ทุกคืนอะไรเงี้ยมันปกติของเรา
เคยเทมาแล้ว
คือแสดงว่าต่างคนต่างก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดอย่างนี้ขึ้น
โอ้โหแล้วลองคิดดูนะ
อื ม
ลองคิดดูนะฮะว่าถ้าเรากำลังทำงานอยู่เนี่ย
ค่ะ
แล้ว สามีกระชากเสื้อเมียออกมาแบบนี้แล้วข้างหน้ามันถล่มลงมาเลยอ่ะ
อาๆค่ะ
โอ้โหคือคนเป็นเมียพูดเลยนะเก๋บอกว่าตอนเนี้ยผ่านมาเกือบ24 ชั่วโมงแล้ว
อืม อืม
กินข้าวไม่ลง
ตกใจไง
แล้วคิดดูเขาทำงานค่าแรงวันละ372 บาท
อืม ช็อกอะเพราะว่าเอาจริงๆก็มีเพื่อนคนงานที่ทั้งเจ็บแล้วก็เสียชีวิตอยู่ด้วย